สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ นั่ง อยู่ในห้อง ที่เราสามารถทำสมาธิกับตัวเองได้นะคะ ก็เลยอยากจะเปิดไพ่และทำคลิปอีก พร้อมกับ จะรับสารด้วยว่าสิ่งที่อยู่ในใจหรืออยู่ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนในระบบแมทริกอะย้ำว่าทุกคนเลยนะคะ ปกติเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถใช้คำว่าทุกคนได้เนาะ มันจะเป็นเหมารวมหรือตัดสิน แต่เรื่องนี้มั่นใจนะคะว่ามันเป็นทุกคนนั่นแหละค่ะ แค่มากหรือน้อย ค้นเจอหรือไม่ หรือสนใจหรือไม่ นั่นก็คือคำว่าปม ปอปา มอม้า ปม ที่ทุกคนไม่ว่าจะหลับไหลหรือตื่นรู้มีหมดนะคะ และยิ่งคนที่ตื่นรู้และทำภารกิจ ยกจิตสำนึกยกพลังงานจะต้องได้ยินบ่อยๆ มากๆ ว่าทุกคนมีปม มีปัญหา มีสิ่งที่ต้องแก้ไขพัฒนาและยกระดับจิต ดังนั้นคลิปนี้เราอยากจะเจาะลึกผ่านจักรวาล ผ่าน higher self inner self ของตัวผู้อ่านไพ่เอง หรือว่าตัวดิฉันเองนะคะ ว่าปมที่ตัวดิฉันเองก็มี และทุกๆคนก็มี แต่เราไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ เราลองมาดูกันว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารเรื่องนี้อย่างไรนะคะคำว่าปมเนาะทำสมาธินะคะ เรื่องของปมมันก็คือกรรมหรือการกระทำหรืออะไรก็ตามยังไม่สามารถบัญญัติเป็นศัพท์ได้ วันนี้ก็เลยอยากจะเคาะขันนะคะ เสียงนี้เป็นจักระที่5จักระลำคอ โทรสจักรา หรือว่าเกี่ยวกับการบันทึกกรรม เกี่ยวกับการกล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงออกทางคำพูด ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้เราพูดไม่ดีนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่เราพูดเราคิดว่ามันไม่ดี เราก็ต้องชำระล้างตัวเอง แต่ถ้าสิ่งที่เราพูดออกไป หากรู้สึกว่ามันไม่ดี แต่ถ้าเราพูดไปแล้วเราต้องยอมรับว่าพูดเพราะเหตุปัจจัยใด หรือแม้แต่กระทั่งการที่ต้องการจะพูดคำใหม่ๆ แต่มันอาจจะเป็นคำที่ไม่ดี แต่ถ้ามันเป็นการปลดล็อก หรือมันเป็นการที่จำเป็นต่อการพูดนั้น ผ่านการ ยกจิตสำนึกแล้ว ผ่านการพิจารณาแล้ว นะคะ บางทีเราก็ต้องยอมรับว่าคำพูดนั้นมันควรจะเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องปรับปรุงให้เหตุการณ์นั้นๆอยู่ในพลังงานที่ดีๆ ดังนั้นจักระนี้เกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับการแสดงออก กล้าที่จะแสดงออกนะคะ คำว่ากล้าแสดงออกในจักระที่5นี้ไม่ได้หมายถึงไปกล้าแสดงออกในแนวแบบ กล้าสนุกสนาน กล้าแบบสมมุติถ้าเป็นนักร้องก็ต้องกล้าเต้น กล้าร้องเพลง ไม่ใช่กล้าแสดงออกแบบนั้นน่ะ แต่มันเป็นกล้าที่จะแสดงออกบางสิ่งบางอย่างออกไป นะคะและเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นประโยชน์เราจะไม่เก็บกด หรือเก็บกักมันเอาไว้แม้กระทั่งคำพูดที่ไม่ดีถ้าเราเก็บกดเก็บกักเอาไว้ติดกับดักคนดีให้เราเขียนออกไปก็ได้ บรรยายระบายออกไปกับตัวเองลมฟ้าอากาศระบายกับระบบ AI ไปเลยก็ได้ระบายกับเขียนอะไรก็ได้ที่คุณเป็นช่องทางที่คุณสามารถทิ้งสิ่งเหล่านี้ออกไป นะคะหรือคำพูดดีๆแต่ไม่กล้าที่จะไปบอกใครก็ลองโพสต์ลองเขียนมันต้องมีวิธีการที่เราจะกล้าแสดงสิ่งเหล่านี้ออกไปเหมือนแสดงผลงานออกไปนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนี้กันใครที่รู้สึกอึดอัดไม่ชอบก็หายใจลึกๆทิ้งไปนะคะแต่ถ้าใครที่ฟังแล้วจะได้เปิดระบบนี้ไปด้วยกันนะคะอาจจะเคาะใกล้กล้องหน่อยแล้วมันอาจจะได้ยินเสียงของความถี่ด้วยแล้วเสียงของไม้กระทบด้วยนะคะเพราะว่า คลิปเสียงนี้บันทึกเสียงได้ค่อนข้างชัดนะคะ ทำสมาธิตามเสียงไปได้เลยนะคะจำเสียงนั้นเข้าไปในจิตแล้วก็มาฟังไพ่พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สัก3สำรับในการเปิดเล่าเรื่องสั้นๆว่าคำว่าปม จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคำนี้นะคะปม ปมทำไมต้องมีในมนุษย์ทำไมมนุษย์ต้องมีปมทำไมต้องเจอคนมีปมทำไมตัวเราต้องมีปมและปมคืออะไรกันแน่ นะคะจริงๆแล้วชีวิตนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นมาจากปมไม่ว่าจะเป็นปมในอดีตปมปัจจุบันหรือการกระทำใดที่สร้างขึ้นจนเกิดปมหรือใครจะมาเป็นเหตุการณ์เป็นสถานการณ์สร้างปมนี้กับเรา ขอดูคำว่าปมในทางจิตวิญญาณและจักรวาลที่ต้องการสื่อสารค่ะ วิทยาการ Science หรือว่าเลขหนึ่ง นะคะคือ The Magician The Magician เล่นแร่แปรธาตุการปรุงการวิทยาการการคิดสูตรคิดค้น ความหมายก็คือเหมือนเราเกิดมาเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์มีความคิดความรู้สึกจิตใจและจิตวิญญาณและพลังงานแต่เมื่อมีเหตุการณ์ทางโลกแมทริกระบบที่ถูกออกแบบมาให้คนต้องเกิดมาเป็นลูกคนนี้เกิดมามีความรักแบบนี้เกิดมามีความลำบากหรือสุขสบายหรือขาดความอบอุ่นหรือจะเป็นอะไรก็ตามมันคือรสชาติการปรุงขึ้นมาของระบบนี้ที่ออกแบบให้แต่ละคนที่เกิดจะต้องอยู่ในระบบนี้เส้นทางนี้ก็หลับไหลกันไปแต่ถ้าใครที่ตื่นขึ้นมาจากระบบนี้ค่อยๆตื่นและตื่นในที่สุดหรือตื่นจนหมดเลยนะคะเราจะต้องนำปมนี้มาเพื่อออกแบบใหม่เล่นแร่แปรธาตุใหม่ปรุงรสชาติใหม่หรือออกแบบส่วนผสมเคมีนี้ใหม่ในภาพนี้คือการเหมือนห้องทดลองการปรุงสารหรือเคมีอะไรต่างๆขึ้นมาใหม่ แร่หรือธาตุหรือพลังงาน ปมนี้ไม่ได้มีเพื่อให้เราเจ็บปวด แต่ถ้าเราหลับไหลเราจะเจ็บปวด แต่ถ้าเราตื่นขึ้น เป็นทีละ step นะคะ เราจะต้องตื่นก่อน ตื่นแล้วเรียนรู้ แล้วเราก็ตื่นรู้ พอตื่นรู้เราก็จะรู้ พอเรารู้แล้วเราก็จะตื่นแล้ว มันจะเป็นลำดับค่ะ ใช้เวลาหน่อย การแกะ แก้ไขและแกะปมของตนเอง เราจะเข้าใจตนเอง เราจะล้างปมตนเองได้ เราจะเล่นแร่แปรธาตุกับตัวเรา กับแมทริกซ์กับจักรวาล เราจึงค่อยไปเล่นแร่แปรธาตุกับมนุษย์ผู้อื่นผู้ใด เมื่อเราสามารถออกแบบเคมี หรือรสชาติ หรือชีวิตของเราได้นะคะ ต้องใช้เวลา อย่างตัวผู้อ่านเองกว่าจะออกแบบชีวิตตัวเองได้ใช้เวลาเข้าปีที่ 4 แล้วสำหรับการทำภารกิจ ทางคู่รักจิตวิญญาณที่มีกระจกมาช่วยสะท้อน แต่ภารกิจเดี่ยวของเราอ่ะ เราก็ทำมาเข้าปีที่ 5 แล้วนะคะ ส่วนการหลับไหลเราก็หลับไหลมาครึ่งชีวิตของเราแล้ว ได้เวลาที่เราต้องเรียนรู้ปมของเราเพื่อที่จะออกแบบชีวิตของเราใหม่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่จักรวาลส่งเรามาเกิดเพื่อมีปมเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของระบบความคิดและจิตใจแบบมนุษย์แบบระบบแมทริกซ์เราจะต้องมีปมการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ปมชีวิตปมสังคม ทุกอย่างมันก่อเกิดเป็นปมเป็นปัญหาชีวิตเป็นลำดับไป มันถูกออกแบบมาแบบนี้ ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้การตื่นขึ้นเพื่อออกแบบชีวิตตัวเองแฮกระบบแมทริกซ์แฮกระบบความคิดระบบมนุษย์ โดยการที่ใช้การเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ ออกแบบชีวิตโดยจิตวิญญาณ ปมคืออะไร ช่างฝัน อันนี้7ถ้วย Daydream พลังงานของ7ถ้วยจริงๆแล้วคือความคิด ความไม่แน่นอน ความลังเล ความสงสัยต่างๆ แต่ไพ่ใบนี้สื่อถึงความช่างฝัน ช่างฝันมี2แบบนะคะ ช่างเพ้อ ช่างฝันแบบหลับไหล กับเราช่างฝันเพื่อที่จะ create สร้างสรรค์ Daydream คือวันที่เราฝัน วันที่เราเกิดมา มีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมายใด เราต้องแก้ไขปมจิตใจ 7ถ้วยคือการ ทำภารกิจเกี่ยวกับการไม่หยุดอยู่นิ่งๆ เกี่ยวกับการยกระดับจิตอะค่ะ เราไม่ได้เรียนรู้แค่ปมเดียว เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องเดียว เราสามารถแก้ไขปมตัวเองไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด หรือเราอยากหยุด เราก็หยุดที่จะรับปม รับปัญหาใดๆในอดีต หรือของใคร หรือของตนเอง แล้วเราก็หยุดสร้างปมใหม่ๆได้นะคะ เราสามารถคิดในแบบสร้างสรรค์ ฝันดีๆได้ ช่างฝันแบบดีๆได้เราไม่ต้องไปคิดแบบทุกข์แบบระบบมนุษย์ที่ถูกออกแบบมาให้เราทุกข์ เราเครียด เราคิดวิตกกังวล เราเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่เราต้องออกแบบใหม่ เห็นไหมคะ ต้องเป็น The Magician เล่นแร่แปรธาตุชีวิตตัวเอง เล่นแร่แปรธาตุพลังงานปมของตัวเอง แล้วจงสร้างสรรค์ปมความคิดจิตใจ ทุกอย่างในระบบสื่อประสาท ระบบสมอง ระบบความคิดมันมาจากที่นั่นแหละค่ะ มันถึงออกแบบให้เราพูดได้ ให้เรามองเห็น ให้เราลงมือทำอะไร ให้เรามีปมหรือไม่มีปม ให้เราแก้ไขปมตนเองได้ จากการที่เรา ช่างฝันหรือเยียวยาจิตใจของตัวเอง ชำระล้างจิตใจตัวเองอย่างไม่หยุดที่จะพัฒนา แม้ว่าเราจะมีความรู้หรือความไม่รู้มันไม่เกี่ยวเลยนะคะ มันเป็นการที่เรากลับมาสนใจตัวเอง กลับมาก้มหน้าก้มตาทดลองพลังงานตัวเอง กลับมาก้มหน้าก้มตารักในตัวเอง และเรารักคนอื่นได้ด้วย รักสามี รักภรรยาเราได้ รักพ่อรักแม่เราได้ แต่เราต้องกลับมา ง่วนอยู่กับการ โฟกัส ความสงบ ความสุขไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ หามาได้เดี๋ยวก็หมดไป แต่เราก็ควรจะไปในเส้นทางของความสุข แม้ว่าเราจะทุกข์ แม้ว่าเราจะถูกตำหนิ แต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปได้อะค่ะ เพราะว่า เราเกิดมาเพื่อเล่นเกม มาเรียนรู้ที่โรงเรียนนี้ มาที่ลานเล่นเกมแห่งนี้ หรือจะเป็นโรงละครแห่งนี้ ที่นี่สามารถเรียกได้หมดเลย จะเรียกว่าโรงละครก็ได้ ทุกคนมาเป็นตัวละคร เป็นบทบาท ทุกคนมาเป็นนักเรียนมาอยู่ในโรงเรียน หรือเราจะมาเป็นนักเล่นเกม มาอยู่ในโลกแห่งเกม โลกนี้สามารถเรียกได้หมดเลยนะคะ ปมคืออะไรอีก รักษาสมดุล balance ที่คนเข้าใจผิดว่าจะต้องยืนอยู่บนเส้นเชือก เส้นเดียว เส้นอันตราย ให้นิ่งตรง นั่นก็ถูก หรือจะต้องเดินทางสายกลาง อยู่ได้ทั้งซ้ายและขวาทั้งสองสิ่งสองอย่าง นั่นก็ถูก แต่ balance ที่ตัวผู้อ่านเองค้นพบอีกคือการรักษาสมดุลกับความไม่สมดุลทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีอะไรสมดุลจริงๆนะคะ การตื่นรู้มิติ3มิติ4แรกๆเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เพื่ออยู่ตรงกลางให้ได้ เพื่อเดินให้ตรงในเส้นให้ได้ เพื่อเข้าเส้นทางให้ได้ แต่พอเราเข้าแล้ว เรายกระดับเราแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราสงบแล้ว ความถี่เราสูงขึ้นแล้ว จิตสำนึกเรายกสูงขึ้นแล้ว เราจะเข้าใจเลยว่าสมดุลคือการอยู่ท่ามกลางความไม่สมดุลของตัวเองของชีวิตเราและผู้อื่น เพราะมันไม่มีความสมดุลอยู่จริงๆ เราจึงต้องมาเล่นเกมสมดุลที่ตัวเอง เราจะอยู่ท่ามกลางความสมดุลที่ เราจะกินอย่างไรนอนอย่างไร เปลี่ยนไปในแต่ละวันอย่างไร เราไม่ยึดติดเมนูเดิมๆ เราไม่ยึดติดช่วงไทม์ไลน์เวลาเดิมๆ เราไม่ยึดติดกับสถานการณ์เดิมๆ เพื่อนเดิมๆ หรือการจะต้องเสพติดการมีใครไม่มีใคร หรือเราจะต้องเดินคนเดียวในเส้นทางนี้ เพราะจริงๆเราไม่ได้เดินคนเดียว มันอยู่ที่กฎความคิดของเรา เราดึงดูดการเดินคนเดียว เราดึงดูดความเหงา เราดึงดูดการตื่นรู้ เราดึงดูดอะไรมา ดังนั้นการรักษาสมดุลเมื่อเราเจอสมดุล เราสร้างสมดุล balance ในตัวเองได้แล้ว เราก็จงรักษามัน นี่คือภารกิจที่แท้จริง ไม่ใช่แค่มาทำอะไรให้มันสมดุล มีแค่สองสิ่งสองอย่าง มีผิดกับถูก มันมีมากกว่านั้น อย่าลืมว่ามันไม่ได้มีแค่ผิดนะ ถูกนะ มันมีผิดมาก ผิดน้อย ผิดนิดเดียว ผิดมากมายเหลือเกิน แล้วก็มีถูก ถูกมาก ถูกต้องที่สุดจนยึดติด หรือถูกต้องแค่สมดุล ความถูกต้องชัดเจน อย่าได้ ทำร้ายใคร แล้วก็อย่าทำร้ายตัวเอง ความคิดของเราอย่าเบียดเบียนใคร แล้วก็อย่าเบียดเบียนตัวเอง นี่คือการรักษาสมดุล ไม่ใช่การมาทำตัวเองให้อยู่ในสมดุลตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้ บางทีมันขาดสมดุล เราก็กลับมาที่สมดุลเราได้ เพราะเราเป็นคนสร้างสมดุลได้เองนะคะ ปมคืออะไร จักรวาลอยากจะบอกว่าปมคืออะไร ดินแดนใหม่ นิวแลนด์ เมื่อเราเปิดจิตวิญญาณ เปิดการตื่นรู้ของเราแล้ว เราไม่ได้ต้องกลับบ้านไปอยู่ดาวไหนโลกไหนนะคะ การกลับบ้านที่แท้จริงคือการยกระดับจิตของเราในกายภาพนี้ในโลกนี้ในดาวนี้ในมิตินี้ ดินแดนใหม่ที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าเราต้องไปอยู่ที่อื่นฉันเบื่อที่นี่ แต่ดินแดนใหม่ในที่นี้คือ ความรู้สึกใหม่ จิตวิญญาณที่ยกระดับขึ้นไปกลับบ้าน กลับบ้านด้วยจิตสำนึก กลับบ้านด้วยพลังงานจิตวิญญาณ พอกายภาพเราไม่อยู่เราก็กลับคืนสู่ที่เดิม เราจงนิพพานในขณะมีลมหายใจ เราจงกลับบ้านได้ ตั้งแต่เราเข้าภายในเราได้ ขึ้นสู่ระบบมิติที่สูงกว่าได้ นั่นก็กลับบ้านได้ กายภาพเป็นเพียงแค่ภาชนะ ดินแดนใหม่ในที่นี้คือ เป็นตัวตนใหม่ ในโลกเก่าๆ ในสังสารวัฏเดิมๆ เราสร้างดินแดนชีวิตของเราใหม่ๆได้ ดังนั้นปมนี่แหละค่ะ คือจุดสำคัญ แล้วงานหลักสำคัญที่เราต้องมาแก้ การแก้ปมที่เข้าใจผิดคือต้องหันไปอยู่กับอดีตไปแก้คนนั้น ต้องไปแก้คนนี้ ไม่ใช่เลย แล้วก็ไม่ใช่การแก้ปมต้องมานั่งเยียวยาตัวเองอย่างเดียว การแก้ปมนั้นคือการเข้าใจว่าเหตุใดปมนั้นจึงเกิดขึ้น เหตุใดฉันจึงแบกปมนี้มาตั้งนาน เหตุใดฉันต้องมาเกิดที่นี่และพบเจอกับเรื่องเหล่านี้จนเกิดปมไม่ว่าจะเป็นฉันทำเอง ฉันแบกมันเอง หรือใครจะทำเรา ใครจะทำเราไม่สำคัญเท่าเราแบกและยึดถือปมนั้นเอาไว้ นิวแลนด์ดินแดนใหม่ มีความสุขได้เลยทันที ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอเรารู้อะไร ความสุขมันไม่ได้มีอยู่จริงๆ และเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยการค้นหาแล้วสร้างความสุขอะไรเลย ความสุขอยู่ภายในว่าเรารู้จักตัวเองจริงๆแล้ว เรารู้แล้วว่าดินแดนใหม่นี้ไม่ใช่การต้องตายจากร่างนี้ไปอยู่โลกไหนดาวไหน นั่นก็คือพิธีการเกิดใหม่ พิธีการต้องดิ้นรนใหม่ เราสามารถเรียนรู้ได้เลยว่าที่นี่คือไม่มีอะไรจริง สามารถเป็นดินแดนใหม่ได้ที่นี่เลย ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ การรู้จักตัวเอง การรู้จักปมตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวตน แต่เราสามารถเข้าถึงจิตวิญญาณของเรา นั่นเราก็ชนะตัวเองในอดีต ชนะตัวเองในปัจจุบัน แล้วก็ชนะผู้คนคนอื่นที่เคยทำร้ายเรา เป็นเหตุปัจจัยที่เรามารับผลจากการทำร้ายนั้นของเขา จงปล่อยเขาไป ด้วยการที่เราทบทวนว่าเรามีปมนั้นได้อย่างไร เราแบกมันมาทำไม ทำไมเราต้องแบกปมของคนอื่น ปัญหาของคนอื่นมาใส่ไว้ที่ชีวิตเรา นะคะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสำรับนิดนึง ขอดูว่าจักรวาลและ Higher Self ของคุณทุกคนทุกท่านนำมาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องการอยากจะสรุปคำว่าปม ในแนวทางของจิตวิญญาณและจักรวาลอย่างไร เราจะไม่พูดในแนวทางของแบบมิติที่ต่ำกว่า ไม่เกี่ยวกับสูงส่งนะ มันเป็นมิติที่ต่ำกว่าไง เราก็เคยอยู่มิติที่ต่ำกว่านั้นมาก่อน เป็นอย่างนั้นมาก่อน แล้วเราก็ต้องชำระล้างขัดเกลาแทบตายเลยนะ หนักหนาเลยนะกว่าเราจะยกความถี่ของเราหรือมิติของเราขึ้นมาในกายภาพเดิม เราเป็นกายภาพเหมือนคนอื่นเท่าเทียมกัน นะคะ ไม่ต้องแบ่งแยกตัดสิน แต่เราต้องรู้ตัวเองว่าเรายกจริง ๆ หรือเราคิดไปเองเพื่อยกตนขึ้นมา เราต้องยกความถี่นั้นขึ้นมาจริง ๆ เราจะเห็นเลยว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปจากความคิดนิสัยคำพูดวาจา เราโกรธได้เพราะมนุษย์คือมีความรักโลภโกรธหลง แต่การรักโลภโกรธหลง และตัณหาหรือความอยากความต้องการหรือความผิดใด ๆ นั้น มันเกิดมาจากเหตุและผลเหตุและปัจจัยใด การตื่นรู้ของเราในความถี่ใดทำไมเราถึงเป็นเช่นนั้นทำไมถึงมีปมทำไมถึงโกรธทำไมถึงโมโห นั่นแหละค่ะ นั่นคือการเรียนรู้ที่เราต้องเรียนรู้ บทสรุปของปมในคลิปนี้นะคะจักรวาลและจิตวิญญาณครูรู้ครูบาอาจารย์ Higher Self อยากจะบอกอะไร สรุปอะไรคะ ราชาเหรียญค่ะ ความสุขอยู่ในมือเรา ความสุขอยู่ในตัวเรา ที่เขาบอกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัวมันก็ประเดี๋ยวประดาวค่ะ สุดท้ายถ้าสิ่งนั้นไม่อยู่ล่ะ รอบตัวไม่เหลืออะไรเลยล่ะ เราจะมีความสุขได้อย่างไร การที่เราเริ่มต้นตื่นรู้ใหม่ๆ เราเรียนรู้ความสุขเล็กๆ รอบตัว ความสุขง่ายๆในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้น พอเราทำไปซ้ำๆสุดท้ายเราจะเบื่อความสุขนั้น เพราะทุกคนมันถูกออกแบบมาให้สุดท้ายก็เบื่อ วงจรเดิมๆลูปเดิมๆ แล้วก็ไปดิ้นรนใหม่ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนไปตลอดเลยหลากหลายเกินไป มันก็จะน่าเบื่อตรงที่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรมั่นคง มันย้อนแย้งอยู่ตลอดเวลา เพราะแมทริกเขาเล่นเกมผ่านสมองผ่านความคิดผ่านจิตสำนึกของเรา ดังนั้นราชาถือเหรียญกำลังจะสรุป ปม มันคือตัวเรานั่นแหละค่ะ ตัวเราเองเป็นกระจกสะท้อนให้เรา แต่เราแค่ไม่เห็น เราจึงต้องมีคนอื่น คนอื่น คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดระดับไหน หรือคนไม่รู้จักเลย นั่นเขาก็คือกระจกของเรา ส่วนเราก็เป็นกระจกของเขา แต่อยู่ที่ว่าฝ่ายเขาหรือคนอื่น จะรู้ไหมว่านี่เราเป็นกระจกให้เขาเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ มันเป็นของมันไปเอง เพราะโลกนี้คือการสะท้อนกลับ โลกนี้คือการสะท้อนกลับกันไปกลับกันมา ผ่านความคิดความถี่และจิตสำนึกและพลังงาน ถ้าเราไม่สนใจกายภาพไม่ต้องไปสนใจความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัว แต่ไม่ใช่ว่าไปทุกข์ไง แต่เราไม่ต้องไปพึ่งพิง เรารู้แล้วก็วางไป แต่การรู้แล้ววางหรือรู้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้มันก็เป็นกับดักเหมือนกันนะคะ แรกๆอ่ะใช้ปฏิบัติเป็นเครื่องมือที่ดี แต่พอหลังๆมันจะเสพติด พอเสพติดแล้วเราจะวนเป็นวงจรอยู่ดี สุดท้ายเรากลับมา ที่ภายในของเราอะ หาทางออกไม่ได้ก็กลับมาอยู่ในโลกภายในคือในร่างกายในจิตวิญญาณในพลังงานของเรา เราอยู่ในโลกพลังงานของเราโดยการที่กายภาพเราอยู่ที่นี่แหละโลกพลังงานของเราจักรวาลของเราก็อยู่ข้างในเรา เราแค่ต้องค้นหาจนเจอแล้วสถิตอยู่ในนั้นเหมือนเราสถิตอยู่ในตัวเองมากเท่าไหร่เราจะมีความสุขเองโดยที่ไม่ต้องหาสิ่งรอบๆมาเป็นที่พึ่งพาให้เห็นความสุขรอบกายอย่างเช่นผู้ชายคนนี้นั่งอาจจะดูทีวีแล้วต้องหาความสุขจากการดูทีวีแรกๆอาจจะดีหลังๆจะเบื่อไหมล่ะสุดท้ายก็เบื่อ หาความสุขจากการ มีบ้านอยู่เงียบๆสันโดษผ่านไปปี2ปี3ปีเราก็จะเบื่อสิ่งนั้นเพราะมันไม่ได้ยั่งยืนมันไม่ใช่สุขจริงๆ แต่สุขจริงๆคือไม่ว่าสภาวะมันจะเป็นอย่างไรมันจะทุกข์หรือสุขมันจะล่มสลายหรืออะไรแต่เราสุขจากข้างในนี่คือความสุขที่แท้จริงเพราะมันจะสงบและว่างเปล่า มันอาจจะเหงาแต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณจะเจอทางออกนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องปมอาจจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์เดี๋ยวไว้เรามาไหลต่อกันในข้อความคลิปต่อไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาพูดด้วยประเด็นไหนก็ยังไม่รู้รอติดตามนะคะถ้าใครสนใจอยากจะให้เป็นที่ปรึกษาแชร์แบ่งปันเรื่องราวนะคะเป็นมือปืนรับจ้างแห่งการแก้ปมไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ก็จะใช้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันว่าสิ่งที่ติดอยู่สิ่งที่เป็นอยู่เราจะใช้อย่างไร หรือถ้าไม่ใช่ประสบการณ์โดยตรงของตัวผู้อ่านเองก็จะเป็นช่องทางกระบอกเสียงจากจักรวาลแห่งการรับสารรับพลังงานเปิดไพ่เป็นเครื่องมือนี้ ช่วยแกะแก้ไขหรือแนะนำแลกเปลี่ยนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ